สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาหน่อพี่น้อง โอ้ มีแต่แหนงมันขึ้นเต็มเลย มีแต่แหนงหน่อไม้พี่น้อง โอ้ ขึ้นข้างล่างเลยพี่น้อง กำลังดี กำลังดีท่านผู้ชม กำลังงามเลยนี่ โอ้ กำลังแกงท่านผู้ชม กำลังแซ่บ กำลังแซ่บขนาดนี้ แหนงหลาย แหนงหลาย มา มาพี่น้องมา กำลังแซ่บเลยพี่น้องขนาดนี้ หักปุปะปุปะเลย ไปแกงเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นหลาย ขึ้นหลาย กำลังดี กำลังดีขนาดนี้ กำลังแกงแซ่บพี่น้อง โอ้ เต็มไปเบิดเลย แหนงมันขึ้นอย่างหลายเลยพี่น้อง ขึ้นเต็มเลย นี่อันนี้ก็บ่เอา เอาไว้หยัง เอาไว้มันขึ้นบ่ เอาไว้เด้อ เอาไว้เป็นหน่อต่อ เอาแต่แหนงมันนี่แหละ ใหญ่บ่ต้องเอาพี่น้อง อันใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บ ใหญ่บ่แซ่บ เอาแต่แหนงมัน แหนงมันกำลังดี มันกำลังพ่นใส่ดินแบบนี้ แม่นบ่ เอาบ่ บ่เอาดอก ฮะ
เอาเลย
นี่เอาแบบนี้ แกงแซ่บเด้พี่น้อง แกงเที่ยงนี่พี่น้องเด้อ แกงเที่ยงคักเด้ อึบ อึบ โอ้ ขาวจั๊วะเลยนี่ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง โอ้ หักแป๊บเดียวแล้วมันกลายท่านผู้ชมเลย ได้หอบหนึ่ง เอาเงาเดียวได้หอบหนึ่งเลยนี่ เออ เอาแนวมาใส่
พอปะ
พอแล้ว ส่ำนี้กินบ่เบิดแล้ว สองเฒ่ากินบ่เบิดแล้วส่ำนี้ นี่อันไหนคือบ่เอา
ฮะ
นั่นกำลังขึ้น
เห็นปะ
อันใหญ่บ่เอาเนาะ ปล่อยมันขึ้น อันใหญ่บ่ต้องเอาดอก
ตัดทิ้งเบิดเลย เพิ่นก็ตัดทิ้ง
อันใหญ่ก็ปล่อยให้มันขึ้นต่อท่านผู้ชม หลายอยู่ ต้นกระบกที่เฮาตัด เฮาตัดก่อนเป็นกอไผ่ละ ตัดออก เฮาตัดออกแล้วก็มันแตกขึ้นบัดนี้ อันนี้มันแก่ไปแล้วซุมนี้ เอายานางบ่ ยานางเอาบ่ยานาง ยานางก็หลายเด้ท่านผู้ชม
เฮ้ย เอาเลย
โอ้ ยานางเฮา
ยานางนี่กินหัว
บ่ต้องเอาดอกมั้ง เจ้าอยู่ เอาอยู่บ่ อันนี้หนึ่งพี่น้อง เอายานางก่อน แกงเที่ยงมื้อนี้ แกงมายามเที่ยงท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่ท่านผู้ชม บ๊ายบาย ฝนก็ตกแล้ว ฝนก็กำลังตกลงมาพี่น้อง